เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผม AutheXD ตามเคยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมารีวิว ทุกคนก็คงเห็นแหละนะเออใครไม่เห็นก็บ้าแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว skin รถเมล์ไม่ใช่ skin สิเออจริงๆก็ skin ก็ถูกแล้วดีกว่าโถ skin กับ mod นะครับผมรถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดรุ่น hyundai ซึ่ง mod ผมไปได้มาจาก YouTube ช่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะ เผื่อใครจะไปดาวน์โหลด ก็แต่ skin นี้ผมทำเองนะ skin เนี่ยทำเองนะครับผม skin ทำเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นรถ hyundai ซึ่งมันเหมือนกับของจริงมากเลยแหละนะฮะแต่ว่ามันจะเสียตรงที่ มันไม่มีประตูบานเลื่อนก็เลยต้องแปะ skin ประตูบานเลื่อนแบบ แบบปลอมอ่ะ เออแล้วก็ มันเป็น ประตูแบบอยู่ด้านขวา มันไม่ได้อยู่ด้านซ้าย ครับ ภายนอกที่เป็นประมาณนี้ อ่ะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ภายใน เวลาเปิดประตูอุ้ยเวลาเปิดประตูก็จะประมาณนี้ จะเป็นประตูแบบเปิดแบบเปิดเปิดออกมาข้างนอกนะ มันก็จะประมาณนี้ สวยมากเลย คือ อยากได้หมดรถเมล์มานานแล้ว สุดท้ายก็ได้แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็พอได้ นะฮะผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ที่ผมเอาหมดมาได้ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการให้เครดิตด้วยแหละ แต่ผมคิดว่านะ คน คนนี้ไม่น่าจะใช่คนทำหมดเลย แน่นอนนะไม่ใช่คนทำหมดแน่นอน ก็นี่ก็จะประมาณนี้ นะครับผม สวยมาก ผมก็เลยมาทำสายใน สี่เจ็ดแม่มเลย เลยมาทำสายใน สี่เจ็ด อาจจะมีลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเปิดพัดลม เปิดพัดลมอยู่ข้างหน้าก็รีบไปสิเฮ้ยเอ้า ชนแม่งเลยกัน <laughs> ชนแม่งเลยแล้วกัน ภายใน นี่ตรงนี้ก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเปิดอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเปิดอะไรไม่รู้นะ อืมไม่รู้อะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเปิดตรงนี้ส่วนอันที่สามก็เหมือนกัน มันก็จะแอบกระตุกกระตุกหน่อย ขอโทษที อืมชนแม่มไปเลย ไม่สนใจ ชนแม่ม กระตุกเหลือเกิน ชนเอาผ่านไปที ชนวัดไปที เรียบร้อย โทษครับพี่ คันนี้ก็จะเบรกง่ายนะครับผม คือเบรกทีแม่ง เบรกทีก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอถึงร้อยเมตรก่อน ขอถึงร้อยกิโลก่อน นี่เบรกแป๊บเดียวมันก็หยุดละ อันนี้กำลังกลับ ขับกลับอู่กับขับขับกลับเข้าอู่นะ เข้าอู่เข้าอู่เลย ขับกลับอู่ ซึ่งณปัจจุบันสายหนึ่งสี่เจ็ด hyundai มันก็ปลดระวางไปแล้ว หนึ่งสี่เจ็ด hyundai นะ แต่ไม่รู้คันอื่นไม่ไม่รู้ปลดระวางหรือเปล่า เนี่ย คิดว่าน่าจะวนได้แบบชิวๆ เพราะว่ารถมันสั้น แต่ก็ไม่ได้สั้นมาก แอบยาวหน่อย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องถอย วนได้ นี่ ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนนี่จีเนียนมากๆเลย เอ็กซ์ ดี ป้ายทะเบียนจีเนียน ขับกลับเข้าอู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ทางเข้านี่หว่า เข้าผิดทาง ไปหนึ่งนะ เสียเวลาการถอยไปเลยกู <laughs> ก็ skin นี้ผมไม่แจกนะ ผมจะให้ลิงก์แค่ มอด นะครับผม แต่แต่ก็อาจจะแจกก็ได้ นะครับผม อาจจะแจกก็ได้ แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องมีคนมาหิว แต่ไงคิดว่ามันก็ต้องมีคนหิว skin แน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีคนหิว skin ใครหิว skin กูไม่แจก <laughs> ย้ำกูไม่แจกใครหิว skin ซิงยาวๆ คนที่หิว skin ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่แจกกันนะ อย่างเช่นนิว นิวคนในสังกัด นะ นี่ นี้ เวลาลงก็จะลง ลงหน้ารถงี้เลยเหรอ โอ้ ลงไม่หน้ารถอ่ะ <laughs> นี่ถ่าย X หน่อย ไม่เอาไม่เอามุมนี้สิ X หน่อย ป้ายไฟตรงนี้มันก็จะแบบ อย่างนี้นะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไร นะ แต่ก็ยังพอเห็นเลขหนึ่งสี่เจ็ดอยู่บ้าง นะ มันเป็นไรไม่รู้ เนี่ยมันก็จะกระพริบอย่างเงี้ย นะ แต่คนยังยังรู้อยู่ดีแหละว่านี่มีสายหนึ่งสี่เจ็ด เพราะตรงนู้นก็มีคำว่าปอเจ็ดปอหนึ่งสี่เจ็ด พูดปอเจ็ด อืม อืม อ่า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นประตู นะฮะ ประตู ซึ่งเป็นประตูจริง ไม่ใช่ประตูทิพย์ ตรงนี้ต่างหากประตูทิพย์ นะฮะ นี่จะเป็นประตู ตรงนี้ก็จะเป็น เบอร์ สี่สิบหกแล้วก็เลขสาย นี่ก็จะมีป้ายทะเบียน เอ็กซ์ ดี วี นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี อันนี้ผมไม่มีโลโก้ เอ็น จี วี นะ ก็เลยใส่พิมพ์เอา ตรงนี้ก็จะมีรถขสมกรถเอกชนร่วมบริการ บริษัทวิริยะวงศ์และร่วมบริการจำกัด และหนึ่งสี่เจ็ดเบอร์สี่สิบหก ขับไปไม่เป็นเหรอวะ <laughs> นี่ข้างหลังก็จะโล่งๆหน่อย นะฮะ ข้างหลังก็จะโล่งๆ แต่ก็ไม่โล่งมาก นี่ก็จะเป็นรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ นะครับผม รถโดยสารประจำทางปรับอากาศ นี่ก็จะเบอร์ เบอร์ แล้วก็รถโดยสารประจำทางปรับอากาศ บริษัทวิริยะวงศ์ร่วมบริการ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะครับผม เส้นทาง ก็ รถเอกชนร่วมบริการ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟต่างๆนะครับผม แล้วก็ป้ายไฟที่เราพูดกันเมื่อกี้ ส่วนตรงนี้ไอ้สีดำๆนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ช่องเห็นขาเหรอ หรือว่ายังไง ไม่รู้อะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ hyundai เนี่ย โลโก้เนี่ย โลโก้ hyundai ใครไม่เห็นก็ตาเหลือกแล้ว <laughs> โลโก้ hyundai นะครับผม มันก็จะมีล้อ แล้วก็ อะไรต่างๆนานา นะครับผม ซึ่งประตูนี่ก็อย่างที่บอกนะครับผม มันจะไม่เปิดแบบข้างใน มันจะมันจะไม่เปิดแบบเหมือนของในซีเหมือนมัน มันจะไม่ มันจะไม่เปิดแบบเปิดพับอะมันจะเปิดแบบเปิดเหมือนเปิดประตูบ้านอะ <laughs> นะ นะหรือไม่ก็จะเปิดประมาณเนี้ย ซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย กับการเปิดแบบนี้ แล้วคือ เดี๋ยวลงรถอีกรอบ แล้วคือ มันมี ไว้พับ แต่ มันเปิดแบบแฉว่งออกมา หมายความว่ายังไงครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผม ส่วนนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จอด